สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะมาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Chandigarh Kare Aashiqui รักข้ามกล้าม ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าภาษาฮินดี ในปี 2021 กำกับโดยอภิเชษฐ์คาปู และผลิตโดย T-Series ร่วมกับ Sky in the Sky Picture เข้าฉายครั้งแรกในวันที่ 10 ธันวาคม 2564 โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ 154 ล้านบาท และสามารถทำเงินได้ประมาณ 170 ล้านบาท ซึ่งนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คืออายุชมานครูราน่ารับบทเป็นมานูพ่อหนุ่มนักกล้ามเจ้าของยิมที่ชอบออกกำลังกายเอาเป็นเอาตาย วานิคาปู รับบทเป็นมานวี ครูสอนเต้นซุมบ้าที่ได้พบรักกับมานู โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือ มานูพ่อหนุ่มบากล้ามเจ้าของยิมได้พบรักกับมาวี ครูสอนเต้นซุมบ้าที่ยิมของเขา ทั้งสองได้ตกลงปลงใจคบหากัน จนกระทั่งมานูได้รู้เรื่องสุดช็อกเกี่ยวกับตัวเธอ มานูจะสามารถก้าวข้ามสิ่งที่เธอเป็นได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าว่าใครสนใจอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆได้ละก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับพี่มานุของเราก็ได้ออกกำลังกายอย่างขึงขัง ออกไปร้องอื้อไปด้วย ระหว่างนั้นเองโจโมก็ได้เข้ามาถามมานุว่าจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไร สุดท้ายมันก็ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น มานุก็ได้บอกว่าปีนี้เขาจะต้องชนะการแข่งขันสุดยอดนักกล้ามให้ได้ ถ้าหากว่าเขาชนะสปอนเซอร์ก็จะหลั่งไหลมาเทมาแน่นอน แต่โจโมเนี่ยก็ยังพูดตัดกำลังใจ บอกว่ามานูบอกอย่างนี้มา 2 ปีแล้วแซนดี้แชมป์2สมัย ตอนนี้ก็ได้เปิดยิมไป 2 ที่แล้ว มีแต่พวกเขานี่แหละที่ยังจมปลักอยู่ที่นี่ลิชพี่น้องฝาแฝดของโจโมก็ได้บ่นโจโมที่เขาพูดจาในแง่ร้ายแทนที่จะให้กำลังใจมานูบ้าง ซึ่งพวกเขาทั้ง 3 คนนั้นเป็นหุ้นส่วนของยิมนี้ โจโมก็ได้บอกให้ทั้งสองคนช่วยเขาเก็บของเคลียร์พื้นที่ในยิมซะ เพราะพรุ่งนี้ครูสอนเต้นซุมบ้าจะมาทำงานที่ยิมของพวกเขา ซึ่งมานูเนี่ยก็บ่นว่าทำไมถึงต้องมีการเต้นซุมบ้าด้วย ลูกค้าคนอื่นๆ เขาต้องการความสงบกัน โจโมก็เลยเถียงกลับไปว่าเรามีลูกค้าด้วยเหรอ พวกเขาจะต้องขยายกิจการเพื่อให้ยิมนี้รอดไปได้ อีกอย่างสาวๆสวยๆจะได้มาที่นี่ด้วย ซึ่งระหว่างที่กำลังคุยๆกัน โทรศัพท์ของมานูก็เข้า เขาจึงรีบกลับบ้านทันที ซึ่งที่บ้านของมานูครอบครัวเขาก็ค่อนข้างจุกจิกจู้จี้ ไม่ยอมให้อิสระกับมานูสักเท่าไหร่ ซึ่งมานูกับพ่อก็ไม่ค่อยถูกกัน เพราะพ่อของเขาอยากจะให้มานูออกจากยิม และมาบริหารธุรกิจของเขา ซึ่งมานูเนี่ยก็ไม่อยากนะ เพราะเขารักการออกกำลังกาย และเขาจะต้องชนะการแข่งขันให้ได้ ซึ่งคุณพ่อก็ให้โอกาสมานูอีกครั้ง ถ้ามานูไม่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ เขาจะต้องสานต่อธุรกิจของครอบครัว ในคืนนั้น มานูกำลังดูคลิปการแข่งขันของตัวเองเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับแซนดี้ได้เพียงแค่ที่ 2 เท่านั้น ระหว่างนั้นเองพี่น้องของมานูก็มาแนะนำสาวๆให้มานูทักไปจีบเธอ แต่มานูเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องผู้หญิง เพราะเขาจะโฟกัสเรื่องออกกำลังกายเท่านั้น ซึ่งพี่สาวก็บ่นมานูว่าเขาอายุจะ 30 แล้ว แต่ก็ยังไม่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักที ซึ่งมานูก็ไม่พอใจบ่นทั้งสองว่าเลิกหาคู่ให้เขาได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะหาคู่ของเขาเอง เช้าวันต่อมาตัดไปที่มานวี เธอก็ได้แต่งหน้าแต่งตัวอย่างสวยสดงดงาม และก็เดินทางไปที่ยิมของมานู ซึ่งตอนนี้มานูกำลังออกกำลังกายอยู่อย่างขึงขังเช่นเดิม แถมยังตดแตกอีกด้วย ซึ่งมานวีเนี่ยก็ไม่ได้ถือสาอะไร เข้ามาแนะนำตัวให้มานูรู้จักว่าเธอจะมาเป็นครูสอนเต้นซุมบ้าที่นี่ ก่อนที่ริสกับโจโมจะเข้ามาทักทายทำความรู้จักด้วยเช่นกัน ซึ่งครั้งแรกที่มานูได้พบเธอก็ปิ๊งเธอเข้าอย่างแรง เวลาที่มานวีสอนสาวๆเต้นซุมบ้า มานูก็จะมองเธออย่างไม่ละสายตา ส่วนทางด้านมานวีเอง เธอก็เหมือนจะชอบมานูด้วยเช่นกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มานวีได้ไปเที่ยวผับมาคุยกับเพื่อนทอมของเธอ ให้เพื่อนดูรูปผู้ชายที่เคยคบกับเธอ ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นได้หนีไปมั่นกับผู้หญิงคนอื่นแล้ว ซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าตัวของมานวี เธอมักจะถูกผู้ชายทิ้งบ่อยๆ จนทำให้เธอไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีก วันต่อมามานวีก็ได้โทรหาคุณพ่อ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน พ่อของเธอเนี่ยก็ได้ชวนเธอให้กลับมาอยู่บ้าน แต่ตัวมานวีเธออยากจะเป็นอิสระยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ก่อนที่จะถามถึงแม่ ซึ่งเราก็จะได้รู้อีกว่าตัวมานวีเองและแม่กับครอบครัว ต่างไม่ค่อยชอบมานวีสักเท่าไหร่ มีเพียงแค่พ่อเท่านั้นที่ยังคอยอยู่เคียงข้างเธอ ตัดไปที่ยิมของแซนดี้ พวกเขาก็ได้จัดงานวันเกิดให้กับโค้ช ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวแซนดี้จะเป็นลูกรักของโค้ชสุดๆ ต่างจากมานูที่จะถูกโค้ชเข้มงวดมากๆ หลังจากนั้นมานูกับแซนดี้ก็ได้มาแข่งลากรถกัน ซึ่งทั้งสองคนก็ลากกันอย่างดุเดือด ไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายแซนดี้ก็แข็งแกร่งกว่า สามารถนำมานูไปได้อย่างชิวๆทำให้มานูเสีย self เอามากๆ แถมยังถูกแซนดี้พูดจาดูถูกอีก ทำให้วันนั้นมานูโมโห ซ้อมอย่างหนักจนที่ยกน้ำหนักฟาดจมูกเลือดไหลออกมา มานวีที่เข้ามาพอดีก็รีบมาดูอาการและพามานูไปที่โรงพยาบาลทันที ซึ่งหมอก็ได้แนะนำให้มานูพักห้ามยกน้ำหนักเป็นเวลา1 อาทิตย์ทำให้มานูบ่นว่าเขามีแข่งขันนะ หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล มานวีก็ได้อาสาที่จะไปส่งมานูที่บ้าน ซึ่งระหว่างทางที่ติดไฟแดงก็ได้มีกระเทยคนหนึ่งมาชวนคุยด้วย พูดอวยพรต่างๆนานา จนมานูต้องควักตังค์ให้เธอออกไป หลังจากที่มาถึงบ้านทุกคนในบ้านต่างก็พากันตกใจ ที่มีสาวสวยเข้ามาในบ้านพร้อมกับมานู ซึ่งพวกเขาก็เข้าใจผิดคิดว่ามานูกับมานวีเป็นแฟนกัน เลยถามนู่นนี่นั่นกันใหญ่ มานูเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเรื่องบอกกับทุกๆคนว่ามานวีเธอมีธุระ ก่อนที่จะบอกให้มานวีรีบออกไปโดยด่วน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้คุยแชทกันอย่างหวานชื่น มานูก็ได้ชวนมานวีให้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกัน ซึ่งตอนแรกมานวีเธอก็ไม่กล้าที่จะไปกินด้วยเพราะกลัวว่าจะลงเอยเหมือนกับคนก่อนๆเพื่อนทอมก็ได้พูดให้กำลังใจ ให้มานวีลองเปิดใจคุยกับมานูดูเพราะเขาอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นก็ได้มานวีเลยตกลงไปหามานูที่ร้านอาหารตามที่นัดไว้ซึ่งมานวีก็ได้ชวนให้มานูลองเต้นซุมบ้ากับเธอดูเพราะมันจะช่วยกล้ามเนื้อยืดหยุ่นมากขึ้นหลังจากที่ทานอาหารเสร็จทั้งสองก็เดินคุยเรื่องครอบครัวกันซึ่งมานวีเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นลูกคนเดียวเธอกับแม่ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่มีเพียงแต่พ่อเท่านั้นที่คอยดูแลและเป็นที่พึ่งให้เธอเสมอมาส่วนทางด้านมานูเขาก็บอกว่าแม่ของเขาได้เสียไปตั้งแต่เมื่อเขาอายุ 13 ปีมันเลยทำให้เขาซึมเศร้าไม่ยอมกินอะไรไปตั้ง2วันและก็มีปัญหาเรื่องการกินตัวอ้วนเป็นบอลลูนจนถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนบูลลี่คอยรังแกเขาเขาจึงได้ตัดสินใจเข้ายิมและมาเป็นนักเพาะกล้ามนั่นเองวันต่อมาที่ยิมมานวีก็ได้สอนเต้นซุมบ้าเช่นเคยซึ่งคราวนี้มานูก็ได้มาเต้นด้วยเช่นกันระหว่างนั้นเองพี่น้องของมานูก็มาด้วยมานูเลยรีบเผ่นไปทันทีหลังจากที่สอนเต้นเสร็จมานูก็ได้มาชวนมานวีให้ไปร่วมงานโฮลี่กับเขาในวันพรุ่งนี้ในคืนนั้นเพื่อนทอมก็ได้พามานวีไปซื้อเสื้อในซึ่งมานวีเธอก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเพราะกลัวว่าถ้าเธอเปิดใจอีกมันอาจจะลงเอยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาซึ่งเพื่อนทอมเนี่ยก็บ่นมานวีว่าแค่เป็นงานโฮลี่ไม่ได้ขอมันสักหน่อยถ้าบ่นอีกเธอจะฆ่ามานวีซะเลยซึ่งมานวีก็อารมณ์ดีขึ้นเข้ามาเกาะเพื่อนรักของเธอหลังจากนั้นมานวีกับมานูต่างก็พากันแต่งตัวเสริมหล่อเสริมสวยกันหลังจากที่มาถึงงานพวกเขาก็ได้ดื่มฉลองและก็ร้องเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานเต้นไปเบ่งกล้ามไปอย่างเกเรก่อนที่มานูจะพามานวีไปคุยด้วยกันในที่เงียบๆซึ่งก่อนที่มานูจะจูบเธอมานวีก็บอกว่าเธอมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องบอกเขาก่อนแต่มานูเนี่ยก็ไม่ฟังแล้วก็จูบปากเธอทันทีก่อนที่มานูจะขึ้นคล่อมแล้วก็บึ้มเธอไปหนึ่งยกคือจะบอกว่าพลีแกเนี่ยเสร็จไวมากๆไม่ถึง30วิก็เสร็จละหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ตกลงปลงใจคบหากันเป็นคู่ใหม่ปลามันเอากันทั้งวันทั้งคืนในรถในยิมเอากันแทบทุกที่ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนหาสรรหาแต่ ซึ่งความรักของทั้งสองก็ดำเนินไปได้อย่างหวานชื่นจนกระทั่งวันหนึ่งมานูได้ตัดสินใจจะขอเธอแต่งงานเพราะเขาจริงจังกับเธอมากๆส่วนมานวีเองเธอก็จริงใจด้วยเช่นกันมานูเลยถามว่าเธอจะตกลงแต่งงานกับเขาหรือเปล่าเขาจะยอมรับทุกอย่างที่มานวีเป็นมานวีเลยตัดสินใจบอกความจริงว่าเธอคือหญิงข้ามเพศซึ่งตอนแรกมานูเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าหญิงข้ามเพศเนี่ยคืออะไรมานวีเลยอธิบายให้ฟังว่าเธอเป็นผู้ชายมาก่อนก่อนที่เธอจะแปลงเพศมาเป็นผู้หญิงแต่มานูเนี่ยก็ไม่เชื่อหาว่ามานวีแกล้งเขามานวีเลยเอารูปของเธอสมัยที่เป็นผู้ชายมาให้ดูและก็บอกว่าที่จริงเธอชื่อว่ามานุเธอพยายามจะบอกความจริงทุกอย่างตั้งแต่วันโฮลี่แล้วมันเลยทำให้มานูรับไม่ได้ด่ามานวีใหญ่เลยบอกว่าเธอโกหกเขาทุกอย่างหลอกฟันเขาและก็เครียดมากๆที่ตัวเองมีเซ็กกับผู้ชายทำท่าผะอืดผะอมจ้าอ้วกก่อนที่มานูจะออกไปเขาก็ได้ขู่มานวีว่าเขาจะทำลายชีวิตของมานวีซะซึ่งมานวีเธอก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ หลังจากนั้นมานูก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้โจโมกับลิสฟัง ซึ่งโจโมเนี่ยก็ถามว่าตอนเอากันมานูดูไม่ออกหรอว่าเธอเป็นผู้ชาย มานูก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยดูไม่ออกหรอกเพราะทุกอย่างของเธอเหมือนกับผู้หญิงทั่วไป โจโมเลยชวนมานูให้ไปกระทืบมานวีซะ และก็เรียกเธอว่าขันทีตัดไปที่ยิมมานวีก็ได้เข้ามาขอคุยกับมานูสัก5 นาที แต่มานูกลับไม่ยอมฟัง ใส่หูฟังมิวไม่ยอมฟังเธอพูดซึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งพักไอโจโมเนี่ยก็พูดจากวนตีน บอกกับมานูว่าไม่มีใครดูออกว่ามานวีคือขันที ซึ่งมานูเนี่ยก็ไม่ชอบคำนี้นะ เพราะมันเปรียบเสมือนกับคำดูถูก บอกให้โจโมหยุดพูดซะ แต่โจโมก็ไม่ยอมหยุดเลยทำให้มานูเนี่ยเดือดจัดๆทะเลาะกันวุ่นวายจนพี่สาวของมานูต้องเข้ามาห้าม ซึ่งในคืนนั้นมานูก็กินอย่างหนัก โจโมก็ได้เข้ามาขอโทษเขาสำหรับเรื่องเมื่อเช้า หลังจากนั้นมานูก็ได้ไปหามานวีที่กำลังปรึกษากับเพื่อนของเธออยู่ ซึ่งเขาก็มาพูดจาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บอกว่ามานวีหล่อลวงเขาโกหกเขาเพื่อให้ได้เซ็กตามที่ต้องการ ก่อนที่เขาจะไล่มานวีให้ไปเอากับผู้ชายคนไหนก็ได้ตามที่ต้องการ ไม่ใช่มาเอากับเขา เขาต้องการให้มานวีออกไปจากเมืองนี้ซะ เอาหน้าผู้ชายผู้ชายออกไปให้พ้นซึ่งมานวีเธอก็เสียใจมากๆตบหน้ามานูไปหนึ่งทีและก็ถามว่าคุณไม่ใช่หรอที่หลงรักไอ้หน้าชายๆนี้ ถ้าคุณจะมาทำเป็นเก่ง ฉันเองก็ทำได้ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังยุ่งกับใครอยู่ แค่แผลบนจมูกนิดเดียว คุณยังร้องเหมือนกับเด็ก ลองนึกถึงตอนที่ฉันต้องผ่า แล้วร่างกายต้องเจอกับอะไรสิ ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัวอีกแล้ว ซึ่งมานูเนี่ยก็ทำหน้าอึ้งไปเลย เช้าวันต่อมาที่ยิม มานูก็ได้บอกให้โจโมและลิสไล่มานวีออกไปจากยิมซะ แต่พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะรายได้ของยิมส่วนใหญ่จะมาจากมานวีทั้งนั้น ขืนพวกเขาไล่มานวีออกไป จะทำให้ลูกค้าพากันไม่พอใจมากแน่ๆ อย่าให้เรื่องส่วนตัวมาปนกับงาน ในวันต่อมา มานูก็ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว ซึ่งพ่อของมานูก็ได้เร่งมานูให้มานูแต่งงานกับมานวีได้แล้ว ซึ่งพี่สาวและน้องสาวก็มาบีบมานูเหมือนกันว่าให้แต่งงานกับมานวีซะ ในคืนนั้นมานูก็เลยไปหามานวี เพื่อขอให้เธอบอกกับทุกคนในบ้านเขาซะว่าเขากับเธอไม่ได้เป็นอะไรกัน ให้เธอเป็นคนปฏิเสธเขาและก็หาข้ออ้างว่าตัวเขามันห่วยมันแย่ แต่มานวีก็ตอบกลับไปว่าเธอไม่ใช่คนปฏิเสธเขา เขาต่างหากที่เป็นคนปฏิเสธเธอ ถ้าหากว่าอยากจบเรื่องนี้ก็ไปบอกกับทุกๆคนซะว่าเธอคือหญิงข้ามเพศ ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังเถียงกัน ตำรวจก็ได้เข้ามาถามว่ามีเรื่องอะไรกัน ผู้ชายคนนี้มารบกวนอะไรหรือเปล่า แต่มานวีกลับบอกว่าไม่มีอะไร ที่จริงแล้วมันตรงกันข้ามเลย เธอนี่แหละที่ทำผิดกับเขาไป ก่อนที่เธอจะบอกกับตำรวจว่าเธอเป็นผู้ชายและผ่าตัดให้เป็นผู้หญิง ซึ่งตำรวจเนี่ยก็งงเลยว่าเธอเล่าเรื่องอะไรให้เขาฟัง มานูเลยจับมือมานวี บอกกับตำรวจว่าพวกเขาสองคนแค่ทะเลาะกัน เธอเลยพูดประชดไป ตำรวจก็เลยพูดเทศนา บอกให้ทั้งสองคนไปเคลียร์กันที่บ้าน ห้ามมาก่อเรื่องอะไรในที่สาธารณะ หลังจากที่ตำรวจไปแล้ว มานูก็ขอร้องมานวี ให้เธอช่วยคุยกับครอบครัวเขาให้หน่อย แต่มานวีเนี่ยก็ไม่เอาด้วย และก็บอกให้เขาอย่ามายุ่งกับเธออีก หลังจากนั้นเวลาผ่านไปทั้งสองคนต่างก็พากันเศร้า ไม่มีชีวิตชีวา ตัวของมานูเองเขาก็เริ่มศึกษาเรื่องหญิงข้ามเพศ ฟังความรู้สึกของพวกเธอที่ต้องการให้สังคมยอมรับ ศึกษาถึงขั้นวิธีการผ่าตัดอวัยวะเพศเลย จนทำให้เขารู้ว่ามานวีเธอต้องเจ็บปวดขนาดไหน ถึงจะมีสิ่งนั้นได้ ต่อมาที่บ้านของมานวีพ่อของเธอก็ได้เดินทางมาเยี่ยม ซึ่งเขาก็สังเกตเห็นว่ามานวีมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย เลยถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น มานวีเลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ซึ่งคุณพ่อก็แนะนำให้มานวีหยุดงานที่ยิมสัก 2-3 วัน อาจจะทำให้เธอดีขึ้นก็ได้ แต่มานวีเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่อยากจะหนีอีกแล้ว เธอออกจากโรงเรียน จากบ้าน จากเมือง และตอนนี้ยังต้องออกจากยิมอีกหรอ เธออยากจะเป็นตัวของตัวเองที่ไม่ต้องอายใคร ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็พูดให้กำลังใจก่อนที่ทั้งสองคนจะบอกรักกัน วันต่อมาระหว่างที่มานูกำลังติดไฟแดงอยู่ เขาก็ได้เจอกับอาเจคนเดิม ซึ่งเขาก็มาขอคุยปรึกษากับเธอเรื่องของมานวี ซึ่งพออาเจได้ฟังเรื่องทุกอย่างแล้ว เธอก็ถามมานูว่าเขาชอบเธอหรือเปล่า เธอใส่ใจคอยดูแลร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา นายมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้นายอยากจะได้อะไรอีก นายคิดว่ามันแปลกที่จะหลงรักหญิงข้ามเพศงั้นหรอ คำนิยามมันไม่มีค่าอะไร จะเกย์จะไบ จะหลายเพศ ข้ามเพศ มันต่างอะไรกันล่ะ รักก็คือรัก ช่างหัวโลกนี้สิ หลังจากพูดเสร็จอาเจก็ได้แนะนำหมอคนหนึ่งให้มานูลองไปคุยดู ซึ่งระหว่างนั้นเองพี่สาวของมานูก็ได้มาแอบดู เลยได้ติดต่อไปทางน้องสาว ซึ่งทางด้านน้องสาวเอง ตอนนี้เธอก็กำลังตามติดมานวีด้วยเช่นกัน มานูได้ไปที่โรงพยาบาลจิตเวช ส่วนมานวีก็ได้เข้าไปที่คลินิกศัลยกรรม ซึ่งไอ้สองสาวก็ตามสืบจนรู้ความจริง ว่ามานวีเป็นผู้ชาย เลยรีบสลายโตกลับบ้านโดยด่วนตัดไปที่บ้าน หลังจากที่มานูมาถึงบ้าน เขาก็ถูกพ่อด่าซะยับ รับไม่ได้ที่มานูไปเอากับกระเทย ซึ่งไอ้น้องสาวเนี่ยก็บอกว่ามานูต้องโดนมนต์ดำแน่ๆ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังถูกลุมด่าอยู่ โจโมและลิสก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวด่วนกับมานวี ว่าก่อนที่ไอ้สองพี่น้องของมานูจะกลับบ้าน พวกเขาทั้งสองคนได้เข้าไปด่ามานวีที่ยิม และก็พูดแฉว่าเธอเป็นกระเทยที่จ้องจะมาเป็นลูกสะใภ้ของบ้านพวกเธอ ก่อนที่จะพูดจาดูถูกเธอสารพัดทำให้เธอเสียใจมากๆ เดินออกไป ซึ่งหลังจากที่มานูได้รู้เรื่องก็โมโหโจโมกับลิสมากๆ ที่ตอนนั้นทำไมถึงไม่ยอมช่วยพูดให้เลย แถมตอนนี้คลิปของมานวีก็ได้ถูกแชร์ไปบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์เหยียดกันสนุกปากทำเอามานูโมโหมากๆ รีบลงจากรถโทรศัพท์ไปหามานวี แต่มานวีเธอก็ตัดสายและก็เก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวย้ายออกไป จนกระทั่งสายของครอบครัวเธอโทรมา แจ้งข่าวว่าพ่อของเธอหัวใจวายเฉียบพลัน ซึ่งพอมานวีไปถึงโรงพยาบาล ทั้งแม่และลุงก็พากันช็อกมากๆกับสภาพของมาวี ตัดไปที่มานูเขาก็ได้ไปหาเพื่อนทอมของมานวี เพื่อขอให้เธอพาเขาไปหามานวี ซึ่งตอนแรกพี่ทอมก็จะไม่ยอมพาไป มานูเลยขอร้องอ้อนวอนเธอจนเธอใจอ่อน ตัดไปที่มานวี คุณป้าก็ได้เอากาแฟมาให้ และก็ถามว่ามานวีไปทำอะไรกับร่างกายมา กล้ามที่ใหญ่ๆหายไปไหนหมดแล้ว มานวีเลยตอบส่งๆไป ว่าเธอเอาไปเสริมนมหมดแล้ว ระหว่างนั้นเองพี่ทอมกับมานูก็ได้เข้ามา ซึ่งมานวีก็บ่นเพื่อนว่าทำไมถึงได้พามานูมานี่ด้วย มานูก็ได้เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวของมานวี ซึ่งพวกคนในครอบครัวก็งงว่ามานูเป็นใคร ก่อนที่แม่ของมานวีจะดึงตัวมานวีมาคุยด้วย ถามว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร ก่อนที่จะโทษมานวีว่าที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอ และก็ไล่ให้เธอกลับบ้านไปซะ แต่มานวีเธอก็ไม่ยอมกลับ ดึงดันที่จะอยู่นี่ต่อจนกว่าพ่อเธอจะฟื้น ก่อนที่เธอจะดราม่าพูดขอร้อง อยากให้แม่ของเธอยอมรับในตัวตนของเธอ ยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นเพราะไม่ว่าเธอจะเป็นหญิงหรือชาย เธอก็ยังเป็นลูกของแม่ ซึ่งคุณแม่ก็ทำหน้าตึงและก็เดินออกไป หลังจากที่นั่งรอไปสักพัก หมอก็ได้มาแจ้งอาการของผู้ป่วย ว่าผู้ป่วยพ้นขีดอันตรายแล้ว ก่อนที่จะถามทุกคนว่าใครคือมานวีรอผู้ป่วยพูดถึงชื่อนี้ตลอดเวลา มานวีเลยอาสาที่จะอยู่เฝ้าพ่อในคืนนี้ ซึ่งหลังจากที่ทุกคนกลับไปแล้ว มานูก็ได้มาพูดปรับความเข้าใจ ขอโทษเธอกับทุกสิ่งที่เขาทำให้เธอเสียใจ ซึ่งตอนแรกมานวีก็ไม่ยอมรับเดินหนีไปจนมานูต้องลากเธอมาคุยด้วยกันสองคน ก่อนที่เขาจะอธิบายความในใจของเขาออกมาทั้งหมด ว่าตอนนั้นเขาแค่สับสน งงกับทุกอย่าง เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าหญิงข้ามเพศมันคืออะไร มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับคนแบบเขา มันต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรจะต้องเข้าใจ เพราะสิ่งสำคัญก็คือเขาชอบมานวีจริงๆ ชอบมากๆด้วย มานวีเนี่ยก็ได้ถามว่าเธอเคยเป็นผู้ชายลืมไปแล้วหรอ แต่มานูก็ตอบกลับไปว่าชายคนนั้นไม่มีตัวตนกับเขา ไม่รู้จักไม่เคยเจอ คนที่เป็นมานวีในตอนนี้ต่างหากที่เขาชอบจริงๆ เขาคิดถึงมานวีมากๆ ทุกอย่างดูไร้ค่าเมื่อไม่มีเธอ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็จะเศร้าตลอด เขาขอโอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยมือเธอไปอีก มานวีเนี่ยก็ได้บอกว่าทุกคนจะล้อมานู ชีวิตของมานูจะไม่ปกติอีกเลย แต่มานูเนี่ยก็หัวเราะบอกว่าอะไรล่ะที่ปกติ คุณคิดว่าชีวิตของผมปกติหรอ ผมอายุเกิน 32 แล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงานเลย เคยคบกับผู้หญิงคนหนึ่งได้นาน แต่เธอก็หนีไปกับลูกข้างบ้าน พอผมมีแฟนเก็บลับๆ กับพี่น้องบ้าๆ2คน อะไรจะปกติมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมอง ก่อนที่มานูจะบอกอีกว่าเขาชอบมานวีจริงๆ และก็ถามมานวีกลับไปว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งยังไม่ทันที่มานวีจะตอบอะไร พ่อและพี่ๆของมานูก็ได้มาขัดจังหวะ บอกให้มานูกลับบ้านได้แล้ว ซึ่งมานูก็โมโหมากๆ ยกรถของพ่อขึ้นซะเลย และก็ไล่ทั้ง3คนกลับบ้านไปซะ ก่อนที่จะด่าทั้ง3คนว่าแต่ก่อนเห็นชงนักชงหนาบอกให้แต่งงานกับมานวี แล้วทีนี้ดันห้ามเขาทำไม ก่อนที่มานูจะบอกพ่อให้พ่อไปใช้ชีวิตของตัวเองซะ ไปหาแม่ใหม่เข้าบ้านได้แล้ว ซึ่งพอพ่อได้ยินว่ามานูอนุญาตให้เขาเอาเมียใหม่เข้าบ้านได้แล้ว ก็รีบขับรถออกไปทันที ซึ่งหลังจากที่พ่อไปแล้ว มานวีก็ได้ขอตัวไปดูอาการของพ่อเธอก่อน ส่วนมานูก็เดินออกไปจากโรงพยาบาล slow motion แบบ หล่อเท่หลังจากนั้นเช้าวันต่อมาแม่ของมานวีก็ได้มาปลุกเธอซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะปรับความเข้าใจกันได้แล้วส่วนทางด้านมานูเขาก็ได้เดินทางไปแข่งขันนักกล้ามซึ่งสนามแข่งก็คึกคักมากๆมีกองเชียร์มาเชียร์กันอย่างคับคั่งซึ่งก็ไม่วายที่มานูจะถูกแซนดี้ล้อเลียนเรื่องมานวีซึ่งหลังจากที่การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วทุกคนก็พยายามกันอย่างเต็มที่และก็ดูเหมือนว่าแซนดี้จะ top form สุดๆแข่งขันอะไรก็เสร็จก่อนคนอื่นตลอดตัดไปที่พวกมานวีตอนนี้พ่อของเธอก็ฟื้นมาแล้วซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันโจโมก็ได้ทักแชทมาขอให้มานวีมาเชียร์มานูที่สนามซึ่งมานวีก็ได้ขอพ่อแม่เพื่อไปทำธุระสำคัญซึ่งพวกท่านก็ไม่ได้ห้ามอะไรตัดไปที่สนามแข่งตอนนี้ก็ถึงรอบสุดท้ายแล้วโดยพวกเขาจะต้องแข่งขันยกน้ำหนัก140กิโลกรัมซึ่งแซนดี้ก็เปิดก่อนสามารถยกน้ำหนักทำลายสถิติของอินเดียไปได้ซึ่งก่อนที่มานูจะไปยกต่อมานวีก็ได้เข้ามาเชียร์ที่ขอบสนามซึ่งไอแซนดี้น่ะมันก็ล้อเลียนบอกกับมานูว่าไอ้ขี้แพ้สาวดุ้นของนายมาดูแล้วซึ่งมานูก็ของขึ้นเลยและก็ขอให้กรรมการช่วยเพิ่มน้ำหนักไปอีก10กิโลเป็น150กิโลและด้วยพลังแห่งความรักมันก็ได้ทำให้มานูฮึดสู้และสามารถยกน้ำหนักไปได้สำเร็จทำให้เขาเป็นผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ไปได้ทำเอาแซนดี้นี่งุนงิดจัดๆก่อนที่มานูจะวิ่งไปหามานวีและจูงมือเธอมาถามที่กลางสนามว่าสรุปแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับผมใช่หรือเปล่าซึ่งมานวีก็ตอบว่าใช่ก่อนที่มานูจะอุ้มมานวีขึ้นมาจูบกันและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.9 คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomatoes ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 82% ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไปถึง 100% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 7.5 คะแนนเลยครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับช่วยสะท้อนสังคมเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามนะครับ LGBT อะไรประมาณนั้นผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะนะครับเพราะเรื่องเพศเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแต่ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่เราก็สามารถเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนใครก็พอและก็อยากแนะนำจริงๆนะครับว่าคุณต้องลองดูหนังเรื่องนี้ดูถือว่าเป็นหนังที่ดีมากๆของอินเดียเลยถามว่าใครเกิดสนใจอยากจะรับชมเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆแล้วก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ